ประเพณีสงกรานต์เนี่ยไปฉีดเดี๋ยวนี้ก็ห้ามแล้วไง
ไอ้ที่ใส่ท่อ พี วี ซี แล้วก็ยิงอะนะโหอันตรายนะ
คือบาง บางคนเนี่ยเจอผมเนี่ยคือผมไปเนี่ยคือไปเพื่อเปียกน้ำอยู่แล้วแต่
ตั้งใจอยู่แล้ว
เราไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันสะอาดหรือเปล่าสกปรกหรือเปล่า
อืม
เราก็เลยใส่แว่น กันแต่เราไปเจอพวกฉีดน่ะ
อืมแล้วเขาฉีดยังไง
ฉีดเข้าเนี่ยมันก็โดนแว่นแต่มันฉลาดมันฉีดเข้าข้าง
อ่า
แล้วคิดดูอาบไปเงี้ยปื๊ด เข้าข้างก็คือถามว่าที่พวกคุณทำกันเนี่ย
เออ
มันสนุก หรือว่าต้องการให้ผมตาบอด อ้าว
พูดถึงลอยกระทง
ประเพณีสวยงามมากวันลอยกระทง
เอ๊ะเราจะมีโอกาสได้ลอยไหม
โอ้ยมึงอยู่ไม่ถึงหรอกงั้นน่ะ
ไม่ใช่แต่แต่ละปีแต่ละปีไม่ค่อยได้ลอยพี่เท่ง
ทำไมอ่ะ
มันไม่ค่อยมีเวลา
ทำแพอะทำแพสักแค่นี้เนี่ย เนี่ย แล้วเอาเมียมึงวางบนแพ
เออปล่อยให้ไปยถาตามยถากรรม
ใช่
ใครจะไปทำกับลูกกับเมียอย่างนี้หรือมึงคิดทำ ตาย
ที่พี่บอกหมายถึงเมียน้อยของโหน่งเมียน้อยของโหน่งอ่ะ ปล่อยไป เมียหลวงเก็บไว้นี่ใจคอคือมึงก็ยังเก็บเมียน้อยไว้อยู่
โหมันสามสิบกว่าปีแล้วคุณเท่งคุณไปพูดถึงอะไรเนี่ย
สามสิบกว่าปีบ้าเพิ่งสองอาทิตย์เอง
ไม่มีไม่มี
อ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเลยอ่ะต้องประกวดกระทงก่อน
ใช่วันนี้
นะประกวดกระทงเสร็จปั๊บแล้วเราค่อยประกวดนางนพมาศกันอ่า
ใช่ค่ะ
โอ้กระทงผมทำเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้าเตรียมมาแล้ว
เอาเหรอ
ผมเตรียมมาแล้วผมทำเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นการประกวดแบบยกวาง
อ่า
โจอี้อ่ะ
ทำมาจากบ้าน
ครับผมซื้อมาครับ ไม่ได้ทำเองครับ
ต้องทำมาเองสิ
ซื้อมาครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีชายมีชายผมก็ไปซื้อ
เป็นการบัฟ
เออ
มาใช่
เป็นการบัฟกัน
ซื้อมาเท่าไหร่เท่าไหร่
ใครคุณใครให้ผมเท่าไหร่นะ
ผมทำมาสองหมื่นห้าครับ
มึงทำกระทงแล้วมึงทำห้องน้ำเนี่ย
ทำกระทงครับผม
สองหมื่นห้า
ลงทุนฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาประกวดกัน
อืม
ถ้าใครชนะวันนี้มีรางวัลให้
อืมดีฮะ
เอามีรางวัล
มีเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้เย็น
โอ
โอ้ยจริงเหรอ
้ย
เอาไปเลย
อ่ะไปเอากระทงมาของแต่ละคนมามา
ครับ
อันนี้กระทงผม
อันนี้ของของนอง
ของคุณโหนง
อ๋อวางไม่ได้ครับผมยกของผมมาฮะ
โจ
เอาละ ได้งั้น
ของคุณหาวางเองครับผม
คุณมีน้ำใจไหม
อ่ะให้ให้วางหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เอ อ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนี่อ่า
ขอก็วาง
เออถ้ามันล้มล่ะ
บอกมันนี้ให้นิดเดียวไง
อ่ะ
สวยไหมฮะ
อันนี้สวยมาก
มันเหมือนทำมาร้านเดียวกันน่ะ
ใช่
ใช่
เออ
คุณโหน่งคุณโหน่งทำจริงๆป่ะเนี่ย
ผมทำเองฮะ
เขาจำไม่เป็น
หรือไปซื้อ
นี่ใบตรงใบตองนี่
อ๋อ
เออ
เนี่ยผมทำเองผมม้วนเองหมดเลย
เอาคุณคุณน้ำปรุงดูนี่ว่าอันไหนควรจะได้ที่หนึ่ง
จริงเหรอ
ก็อย่างว่านะเหมือนมาเหมือนมาจากที่เดียวกันนะเนี่ย
เออ
โอ้มันคล้ายๆกันแหละฮะความคิดคนเราอาจจะเหมือนกันก็ได้
คุณโหน่งทำ <laughs> ทำแล้วไปวางทำแล้วไปวางหน้าบ้านแล้วก็ซื้อมาหรือเปล่า
โอ้ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
นะคะตรงนี้
อันนี้
อันนี้ก็เป็นกลีบกระทงอันนี้เป็นการนำใบสีการทำใบสีมาประยุกต์ใช้
อ๋อใช่ใบสีสุขวัญเลยนะ
ใช่ก็นำเอ่อนำการ
ถือเป็นมงคลเนี่ย
เป็นม้วนๆก็โอเคค่ะ
ถ้าให้คะแนนให้คะแนนสักนิดหนึ่งว่าเอ๊ะอันไหนความคิดสร้างสรรค์
สร้างสรรค์คือว่า มันย่อยสลายหมดเลยผมได้คะแนนเลยนะ
ให้เลย
อันนี้ทูบเนี่ย
ยังไงฮะคุณเท่ง
อยู่ใกล้กัน นี่เอาไปสิบคะแนน
โอ
แต่ทูบอันนี้
้
เกณฑ์การประกวด
อยู่คู่กันคู่หนึ่งแล้วก็มีอีกอันหนึ่ง
ผมผมยังไม่ได้ขอโทษนะครับผมยังไม่ได้จับเลยใจเย็นเขาจับสามสี่รอบแล้ว
ไม่มี ไม่มีมีอีกอันหนึ่งที่เด่นทางนี้ไม่รวมกลุ่มเขา
ไม่ใช่
ก็คือ
อันนี้เอาไปร้อยคะแนน
โอ้โหขอบคุณมาก
ไม่ลำเอียง
อันนี้เขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาติ
ถูกต้อง
อ่า
เอาแล้วนี่คือไม่ธรรมชาติ
คุณจัดมาเพื่อให้มันเสมอกันไง
การจัดดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้คุณไปซื้อไหนมาหรือคุณไป
อ๋อดอกไม้
ไปประเทศไหนมา
มหานาคครับผม
มหานาคไปซื้อเท่าไหร่ครับ
ครับผม ไปซื้อฮะ โอ้อันนี้ชุดนี้ก็พุ่มนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับ
โอ้โห
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเศรษฐกิจ
อ่า
ให้การค้าหมุนเวียนเกิดขึ้น
ถูกต้องครับคุณเท่ง
คนที่ปลูกดอกไม้ก็จะค้าขายกัน
อ้าวมันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
สี่ร้อยคะแนนครับ
พูดก็ถูก
ดอกไม้คุณซื้อไหมหรือเก็บข้างทาง
มีหักหักแล้วเก็บข้างทางหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ก่อนที่จะซื้อเนี่ยครับผมนั่งสามล้อครับไปหน้าปากซอยแล้วก็นั่งรถเมล์ใช้สองที่สนามหลวงครับ
ดู
ผมผมทนเดินนะครับด้วยรักชาติทนเดินเพื่อไปซื้อครับ
โอ้
สี่พันคะแนน
ขอบคุณมากครับ
ใครรวมคะแนนนะเนี่ย
เสียดายโอ้
ผมผมผมไม่ประกวดดีกว่า
คนยกโต๊ะมาเนี่ยสงสาร
ผมไม่ประกวดหรอก
มีเรื่องมีมีน้อยใจแล้วมีน้อยใจแล้ว
ผมมาผมมาลอย
เออคนเรา
ผมไม่ได้น้อยใจผมผมไม่ประกวดดีกว่า
คน เออคนเราแข่งคนละหม้อใจเย็นเออ
ประกวดเถอะ
มึงให้คะแนนยังไง สี่พัน คะแนนเนี่ย
มันไม่เกี่ยวเล่นเกมครับ
ดูถ้าจะเหมือนเหมือนกันนะคุณเท่งขา
ดูดอกไม้นะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ดอกดาวเรืองเห็นไหม
เหมือนกัน ให้คะแนนเท่ากันดีกว่าเออดิฉัน
อืม คุณน้ำปรุงตัดสินเลยครับงั้นน่ะ
ด้วยดิฉันได้เรียนค่ะด้านคหกรรมมานะคะ
อ่า
ก็ดูแล้วหลับตาดูหลีตาดูดิฉันให้
คล้ายๆทานตะวัน
เท่ากันกันละกัน
เป็นเสมอกันอ่า
ไปถึงก็
อ่ะ เสมอกันรับของรางวัลเลยครับผมเอาเชิญครับ
โอ้โห เข็นมาชุดใหญ่ซะขนาดนี้ ไปดูกันว่าคุณโหน่งและคุณโจอี้จะพอใจกับของรางวัลที่คุณเท่งได้เตรียมมาให้หรือเปล่าครับ
ตู้เย็น เฮ้ยเดี๋ยวนี้ตู้เย็นทำเล็กนะ
มินิไงเป็น
เออ ไม่
ไซส์มินิเป็นไซส์มินิ
ที่โรงแรมใช่โรงแรมนี่
ใส่ไว้ในรถอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
โรงแรมนี่
ไปไหนก็สะดวกสบายเอาไปเลยตู้เย็น
อ่า เนี่ย
ตู้เย็น อยากได้อยากไหมล่ะ เอาไปเอาไปเอาเอากล่องลง
ไม่มีแล้ว
ตู้เย็น
ตู้เย็นมือถือ
สะดวกสบายนี่ไงเข้าไปมหานาคเมื่อกี้
นี่ อ่า
ตู้เย็น
มีมี
ก็เนี่ยถ้าเอาน้ำแข็งใส่เป็นตู้เย็นเวลาไม่น้ำแข็งใส่ก็เป็นตู้อบ
อ่
อ่า
ทูอิน
า
แม่เพิ่งเออครับ
วัน
คุณหญิงพูดถูก
ทุย
อ่า
นะคะ
อ่าเครื่องทำน้ำอุ่น
เอาต่อไป
นะคะ
เครื่องทำน้ำอุ่น
อุตส่าห์ไปซื้อกระทงมาสองหมื่นห้าคุ้มกันไหมเนี่ย
ใช่
เออ
อันนี้เหมาะมากช่วงหน้าหนาว
ไม่ต้องใช้
เออทำน้ำอุ่นเนี่ย
หน้าหนาวทำน้ำอุ่น
เอออยากได้มากครับบ้านผม
รับไปเลยครับเครื่องทำน้ำอุ่น
เอาเอาไปใช้ที่บ้านนะ ที่เมืองนอก
ไม่ใช่ไม่แล้วไม่มีสายสกสายเสียบเลยเหรอ
อะไรนะฮะ
เครื่องทำน้ำอุ่นอะ
อันนี้ไม่ใช้ไฟฟ้าครับผม
ประหยัดพลังงาน
ประหยัดพลังงาน
อันนี้
โทษพี่โทษทีโทษทีพี่
เครื่องทำน้ำอุ่น อ่าต่อไปอันนี้ใหญ่นะเนี่ย เครื่องซักผ้า
อ่าฮะนี่น่าสนใจ
ต้องยกมันไม่ต้องยกกระมัง
ไม่ยกแล้ว
เครื่องซักผ้า อืม
โอ้
ยกยกยกไหม
ใหญ่กันเนี่ย
จะเสียหลังนะถ้ายกเนี่ยเครื่องใหญ่เหลือเกิน
เอาไปเลยครับผมเครื่องซักผ้าครับผม
ไปเลย
นี่ไง
เออ
ก็ แล้วก็
เอาผ้าถู
แล้วก็เอาผ้าวาง
โอ้โหเอ็งโง่ดูดิ พี่สอนมันดิเรื่องโง่
อย่างนี้ถูกแล้วอันนี้ซักแต่นู้นไม่ไม่ใช่มานั่งทับอย่างนี้ หันนั่งนู่นนั่งนู่นนั่งนี่นั่งเออซักผ้าอันนี้
อืม อันนี้ทำอะไร
นี่นี่นี่ เห็นไหมล่ะ
ฝนตกอะไรเงี้ย
ฝนตกกันโดนกันแดดได้อะ หันยิ้มหันยิ้มกับกูอย่างนี้ นี่นะครับผม
เชิญค่ะ
อันนี้ เป็นท่านแรกนะครับ
พีท สวยงามอลังการ
สวยงามสวยไหม ต่อไปผู้เข้าประกวดท่านที่สอง
นะคะ
นางสาวโจอี้ปิ๊บปีปิ๊บปี
เชิญค่ะ
อะไรอะไร โอ้โหที่ไหน
อย่างที่สองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครู
อันนี้ร้านเสริมสวยส่งเข้าประกวด
นะคะ
อันนี้ขอบคุณทางราหูนะครับส่งเข้าประกวดนะครับผม
แหม อันนี้ประกวดนางนพมาศหรือประกวดธิดาราหูก็ไม่รู้เนี่ย
อ่า
ใช่ครับ ไปช่วยไหมครับ
อ่าต่อไปท่านที่สาม
สวยมาก
นางสาวโหน่งบะหมี่ อ่าต่อไปนะครับเราจะมีอ่าคำถาม
ต้องประกอบคำถาม
ค่ะ
อ่าคำถาม
นางงามต้องไม่ใช่สวยอย่างเดียวต้องมีไหวพริบด้วย
ค่ะ
อ่าใช
นะคะตรงนี้นะคะ
่
เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผู้เข้าประกวดนางนพมาศทั้งสามท่านจะตอบคำถามได้ถูกใจคณะกรรมการของเราหรือเปล่าครับคุณผู้ชม
คำถามของนางสาวโหน่งนะคะ
นางสาวโหน่งค่ะ
ค่ะ
ถ้าให้เลือกระหว่างคนรักที่คบกันมานานกับคนรักใหม่วัยละอ่อน จะเลือกใคร
เลือกคนรักที่คบกันมานานดีกว่า
เพราะอะไรคะ
อย่าโกหกตัวเอง
ถ้ากูเลือกข้อนี้ มึงก็ไปอย่างนี้ แต่ถ้ากูเลือกข้อหลัง มึงก็ยิ่งเสริมไปอีก อ่ะสมมติไม่เลือกคนรักที่คบกันมานานเลือกคนละอ่อนที่เพิ่งคบกัน
นี่เขาเรียกว่าไม่มีไม่มีจุดยืน
ลองดูลองอยากรู้
ไม่ลองแล้วอันนี้ตอบจากใจ อ่าต่อไปเป็นก็ถามโจเอ
อ่าน้องโจอี้นะคะ
ที่ประเทศกาน่า ยุงเนี่ยบินหรือเดิน
จริงๆแล้วยุงแอฟริกาเดินค่ะ
เหตุใดถึงเดินไม่มีปีกเหรอ
มันไม่มีมันน้ำหนักด้วยครับเพราะว่าใครถามเนี่ยก็จะถามว่ายุงบ้านที่เดินได้อะ ทำไมต้องถามอย่างนี้อ่ะประมาณนี้
เราต้องตอบด้วยความจริงอย่าใส่อารมณ์บินหรือเดิน
ใช่ความจริงจังค่ะค่ะ เดินค่ะ
เดินเพราะว่า
เพราะว่าเขาอยากเดินค่ะ
ต่อไปเป็นคำถามคำถามของหนูนะถ้ามีกฎบังคับให้คุณเลือกสามข้อโดยที่จะต้องทำกับคุณเท่งเฮ้ยทำไม
ของ
นำชื่อคุณเท่งเข้ามาก้าวก่ายมากเนี่ย
นี่ชอบแล้วสิดู
เออ
เออ
นี่
นะ
ชอบมาก
มีกฎข้อบังคับให้คุณเลือกสามข้อโดยที่จะต้องทำกับคุณเท่งคุณจะเลือกข้อไหน
มีอะไรมั่ง
ข้อหนึ่ง หอมแก้มคุณเท่ง ข้อสองให้คุณเท่งหอมแก้ม ข้อสามทำทั้งข้อหนึ่งและข้อสอง
คำถามที่ไม่ขาดทุน
เลือกข้อไหนเนี่ย
คำถามปวดใจมาก โอ้โห ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
ไม่เป็นไร
เลือก
กรรมการไม่ค่อยพิธีกรไม่ค่อยลำเอียงนะ
อ่าคุณจะเลือกข้อไหน
ลองลองลองเลือกดูไม่ต้องทำก็ได้
หอมแก้มต้องทำไอ้โหน่ง